ขอบคุณมากครับ กลับไปสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Tonight Show และนี่คือช่วง Talk Show ของเรา Talk Show ของผมวันนี้ผมว่ามีค่าที่สุดกับพ่อแม่ผู้ปกครองผมว่ามีค่าที่สุดกับเด็กๆทุกคนที่อยู่ในวัยเรียนและมีค่าที่สุดสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองถ้ามองว่าชีวิตตัวเองตอนนี้ไม่ดี ผมเนี่ยเคยพูดเสมอๆว่าคนเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้สิ่งแรกที่ต้องมีก่อนเลยคือต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าไม่เชื่อมั่นในตัวเองสักอย่างอย่าหวังประสบความสำเร็จในชีวิตเลย แต่คนนี้มันจะเชื่อมั่นในตัวเองได้จริงๆมันต้องทำตัวเองให้ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองได้ก่อน ฟังแล้วอาจจะยุ่งยุ่งนิดนึงใช่ไหมฮะมันไม่ยุ่งหรอกคุณต้องทำตัวเองให้จนคุณเชื่อตัวเองได้ก่อนแล้วจะทำยังไงให้มันเป็นอย่างนั้นได้ มีคนคนหนึ่งมาเขียนหนังสือชื่อ Put the Limit หรือว่าภาษาไทยคือเก่งได้ไร้ขีดจำกัดคนเขียนหนังสือนี้ชื่อดร.นิศราการุณอุทัยศิริ เขียนหนังสือแล้วบอกในหนังสือนี้ว่าคนเราทุกคนสามารถเปลี่ยนได้สามารถเก่งได้ถ้าคุณต้องการ พูดอย่างนี้จริงๆและไม่ได้บอกอายุด้วยว่าอายุเท่าไหร่ต้องยังไงเริ่มจากไหนเขาบอกเริ่มได้เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้จบ และทำตาม พออ่านดูปุ๊บก็บอกโอ้โหมันจะเป็นไปได้ได้ไงก็เลยไปศึกษาประวัติของผู้หญิงที่เขียนหนังสือเล่มนี้มาเธอบอกว่าเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสอบเข้าสถาบันไหนไม่ได้ในชีวิต และทำตามที่พูดได้จริงๆนะครับเพราะว่าตอนสอบไล่ได้ที่หนึ่งของทุกชั้นปีสอบได้คะแนนเป็นที่หนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์สอบติดคณะแพทยศาสตร์ขณะที่กำลังเรียนหนังสืออยู่แค่ชั้นม.5 สอบชิงทุนรัฐบาลไทยไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาได้ถึง2ทุนพร้อมกันในขณะที่ตัวเองอายุ16ปีเท่านั้นต้องเลือกเอาที่หนึ่ง ได้รับรางวัลการศึกษาดีเยี่ยมที่เรียกว่า Bolina Medal เพราะทำคะแนนสอบได้สูงสุดในสาขาวิศวกรรมเคมีมหาวิทยาลัยโคลัมเบียซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สุดยอดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาจบปริญญาตรีที่นั่นได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ทำเกรดเฉลี่ยฟังตรงนี้ดีๆนะครับท่านผู้ชมทำเกรดเฉลี่ยสูงกว่า 4.00 เพราะว่าที่โน่นเวลาถ้าเกิดคุณทำได้ดีจริงๆ A บวกเนี่ยเวลาที่คุณได้ A บวกเขาจะให้คุณ 4.33 เพราะฉะนั้นเธอทำไม่รู้กี่ A บวกมาเมื่อเธอจบมาเธอจึงมีเกรดเฉลี่ยเกิน 4.00 นอกจากนั้นแล้วเมื่อเก่งขนาดนั้นแล้วเธอก็เลยไปต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกโดยได้รับทุนการศึกษาจาก Stanford University ซึ่งก็เป็นสุดยอดมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันจบมาเป็นด็อกเตอร์ เห็นเก่งขนาดนี้อย่างอื่นเอาไหม เป็นประธานนักเรียนร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมแข่งกีฬาสีโต้วาทีใครไปทำบ้าที่ไหนฉันไปด้วย มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปแล้วครับ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเจ้าของประวัติทั้งหมดเจ้าของหนังสือเล่มนี้ดร.นิศราการุณอุทัยศิริครับ สวัสดีครับ นี่คือเจ้าของหนังสือ Push the Limit เก่งได้ไร้ขีดจำกัด
ใช่ค่ะ
อาจารย์เชิญนั่งครับ
ขอบพระคุณค่ะต๋อย
ผมอ่านประวัติอาจารย์แล้วผมชอบมาก แล้วผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจมาก สิ่งที่อาจารย์เป็นทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ผมไม่เป็นเลยสักอย่างเดียวครับ เพราะไม่มีส่วนไหนของอาจารย์เลย แต่พอผมอ่านหนังสือของอาจารย์แล้ว ผมเลยรู้ความจริงว่า แม้ผมไม่มีส่วนในประวัติของอาจารย์เลย ผมรู้ว่าผมประสบความสำเร็จมาได้ยังไง
ค่ะ
ผมอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมเจอจริงๆท่านผู้ชมว่าอ๋อคนเราอาจารย์ต้องสอบได้ที่หนึ่งตลอดไหมคนเราจะประสบความสำเร็จ
ไม่จำเป็นค่ะ
เนี่ย ผมอ่านแล้วผมพบได้ว่าอ๋อมันมีจริงๆคนเราจะดีได้คนเราจะไปถึงที่ได้จะเก่งขั้นเทพได้คนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างในใจ
ถูกต้องค่ะ
โอ้อาจารย์ให้คำตอบผมโจทย์อาจารย์นี้ชัดเจนอาจารย์ผมถามอาจารย์ก่อนเลยครับในชีวิตอะไรตั้งแต่เด็กมานะ
ค่ะ
เคยคิดว่าตัวเองจะเก่งขนาดนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อาจารย์เป็นเด็กแบบไหนตอนเด็กๆ
จริงๆเป็นเด็กกระโปโลธรรมดานะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นข้าราชการครูอยู่ที่นครสวรรค์คุณพ่อเป็นอาจารย์อยู่ในวิทยาลัยครู
ครับ
คุณแม่เป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์อยู่โรงเรียนประจำจังหวัดของนครสวรรค์นะคะ
ครับ เรียนหนังสือมาในชีวิตเคยเรียนพิเศษไหม
ไม่เคยเรียนเลยค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยเรียนพิเศษเลยแล้วอาจารย์เรียนหนังสือได้ดีได้ไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าการเรียนหนังสือที่ดีนะคะเราต้องบอกว่าเราอยู่ครอบครัวที่ปานกลางเพราะฉะนั้นการไปเรียนพิเศษคุณไตรภพต้องคิดว่าต้องเสียเงิน
แน่นอน
ไม่เราไม่ไหวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุณพ่อคุณแม่บอกว่าตั้งใจเรียน
ไม่ไหว
เราก็จะเรียนตั้งใจในห้องเรียนพูดง่ายๆว่าทุกตัวอักษรในตารางในกระดานนะคะเป็นกระดานดำสมัยก่อนนะคะคุณอา
ใช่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 
คือยังเป็นช็อกอยู่
ถูกต้อง
จะต้องดูทุกตัวแล้วเราจะนั่งหน้านะคะเพื่อว่าจะได้ไม่วอกแวก
อันนี้หนูต่างกับอาหนูว่าดูทุกตัวอาไม่ได้ดูสักตัวเลย
เอาละคะ
อันเนี้ย
<laughs>
นั่นคือ
จริงๆค่ะคุณอา
จุดสำคัญ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาไล่ตรงนี้นิดนึงท่านผู้ชมผมชอบหนังสือผมยิ่งอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นให้เห็นคุณค่าช่วยดูนิดนึงเถอะนะพ่อแม่ผู้ปกครองหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือจะเป็นเด็กๆก็ตามดูนิดนึงเถอะว่าเขาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เขาเขียนหนังสืออย่างนี้ได้ไม่ได้มาหลอกกันเนี่ยเขาต้องมีอะไรสักอย่างนะตอนนี้ผมก็เลยไปหาว่าไอ้คำว่าเขามีอะไรสักอย่างมีอะไรบ้างจากที่อ่านนะครับวิธีการของอาจารย์ก็คือว่า มี4อย่างสำคัญ
ใช่ค่ะเป็นประตูสี่บาน
นี่ประตูของอาจารย์มี4บานอาจารย์เล่าหน่อยสิมันเป็นไง
ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่เขียนหนังสือเล่มนี้เพราะว่าคิดว่าเป็นคนธรรมดาอย่างที่คุณอาบอกเป็นคนธรรมดามากเลยนะคะไม่ได้มีอะไรพิสดารกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเอานำเคล็ดลับ
อืม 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 ครับ
มาเป็นประตูสี่บาน
ครับ
คืออย่างแรกเลย
บานที่หนึ่ง
บานแรกคือ
ท่านผู้ชมดูดีนะฮะบานที่หนึ่งมี4ข้อเท่านั้นข้อที่หนึ่ง
ค่ะ เลือกในสิ่งที่รัก
ยังไงอาจารย์
สิ่งที่เราจะต้องเลือกนี่คือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยค่ะเราเปิดใจ เรียนทุกอย่างที่คุณอาบอกว่าทำไมทำกิจกรรมเยอะเพราะอยากจะรู้ตัวเองชอบอะไร
อืม อ๋อ
เพราะบางอย่างแค่หลักสูตรเนี่ยไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าเราเก่งนิเทศหรือเปล่าชอบภาษาหรือเปล่านะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนทุกวิชาเราไม่เคยตั้งแง่ว่าโอ้เราจะต้องเรียนแต่วิทยาศาสตร์นะหรือเราต้องเรียนแต่คณิตศาสตร์หรือเราต้องเรียนแต่สังคมเราจะไม่มีอคติกับมันเราจะไม่ตั้งป้อมกับมัน
เด็ด
ค่ะ
อย่าไปตั้งป้อมรังเกียจอะไรก่อนหรืออย่าไปตั้งหวังไว้สูงว่าจะชอบแต่อันนี้อย่างเดียวก่อน
ใช่ ใช่ จริงค่ะ
ตอนนี้มีหน้าที่เปิดรับเปิดให้หมด
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ครับมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้เฉพาะตอนที่เรียนหนังสือได้ใช่ไหมผมทำงานอยู่ผมก็คิดอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะเลือกในสิ่งที่รักนี่ทุกอย่างในชีวิต
คือเวลาที่ ต้องรัก
ต้องรัก ต้องรักค่ะ
เนี่ยเขาถึงบอกรักให้เป็น
ใช่
หนูหนูเด็กๆรักให้เป็นนะจ๊ะ อย่ารีบรักอะไรอย่างปักใจก่อน
ถูกต้อง
รักทั้งหมดซะก่อน
ใช่เปิดใจค่ะไม่ต้องรักทุกอย่างค่ะ
เปิดใจอ๋อเปิดใจ
เปิดใจเราจะได้รู้ว่าเรารักจริงๆเนี่ย ใจเรามีเพื่อใครใจเรามีเพื่อวิชาอะไร
นี่ เปิดซะก่อนอย่าเพิ่งรีบปิดอย่าไปฟังคนโน้นคนนั้นว่าไอ้วิชานั้นยากอย่าเรียนเลยวิชานี้ไม่ดีวิชานั้นไปเป็นไอ้นี่ดีกว่าอย่าฟังเขาเปิดใจก่อน
ใช่ ใช่ ค่ะ เปิดใจค่ะ
นี่ประตูบานแรกโอ้แค่ประตูบานนี้บานเดียวผมว่าความสำเร็จมันก็มาตั้งครึ่งแล้วนะครับที่บ้านสนับสนุนอาจารย์ไหม
แรกเลยค่ะ ค่ะ ค่ะสนับสนุนต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาแต่ที่ให้มากกว่าคนอื่นคือ
อืม
ยอมให้เราทำทุกอย่างคือเราบอกเราอยากจะทำกิจกรรมนะคุณพ่อแม่เต็มที่
อืม
ขออย่างเดียวว่าตอนที่วัยเรียนอย่าเรียนให้เสียคือ ถ้าเรารักษากฎเกณฑ์มารยาทกันได้แล้วเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมอะไรเต็มที่
หน้าที่ดูให้ดีซะก่อนแล้วอย่างอื่นอยากจะทำอะไรไป
ใช่ ทำเต็มที่
เวลาจะเรียนอาจารย์เวลาตอนมาเรียนหนังสือมาเรื่อยๆอาจารย์ถูกเลือกไหมว่าจะต้องเรียนสายศิลป์หรือสายวิทย์หรือเลือกเอง
ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะเลือกเองหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอ เหรอ
ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนื่องจากพี่สาวเรียนสายวิทย์แล้วก็เป็นแพทย์
อืม
คุณพ่อบอกว่าอยากไปลองเรียนกฎหมายสายศิลป์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้แม้กระทั่ง
อ่า
option ว่ามันมีอีกสายหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องยึดติดกับสายใดสายหนึ่งแต่ด้วยความที่เราลองมาทุกวิชาแต่บอกว่าเปิดใจตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะจะดีเพราะเราจะเจอสิ่งที่เรารักเร็วกว่าคนอื่น
อืม นี่
เพราะฉะนั้น จะใช้ชีวิตที่เหลือทั้งชีวิตไปกับสิ่งที่รักแต่ถ้าคุณใช้ทั้งชีวิตหาอยู่ว่ารักอะไรคุณอาจจะมีเหลือเวลาน้อยที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นก็ได้
โอ้โหอาจารย์เก่งจริงอ่ะ
ไม่หรอกค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์พูดทีเดียวแล้วมันเห็นภาพเลยว่าก่อนจะรักอะไรเนี่ยเปิดใจซะก่อน
ใช่ค่ะ
เลือกให้ชัดเจนแล้วเวลาโฟกัสมันจะได้เร็วแล้วไปได้ทัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แต่ไม่ใช่ไม่เอาอะไรสักอย่างผมคิดว่าคนสมัยนี้ส่วนใหญ่อยู่ตรงที่ไม่เอาอะไรสักอย่าง
หรืออาจจะเก่งไปทุกอย่างเลือกไม่ได้ก็มีนะคะ
โอ้โหให้มันจริงเหอะถ้าเจองั้นจะไม่ว่าเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนที่อาจารย์เลือกเรียนเนี่ยก็ไม่มีใครบังคับ
ไม่มีเลยค่ะ
อาจารย์ลองมาแล้วแล้วชอบว่าคิดว่าตัวเองชอบอะไรอาจารย์ชอบอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆชอบวิทยาศาสตร์เริ่มมาคณิตศาสตร์ก่อนเลยค่ะ
อืม
คณิตศาสตร์เสร็จแล้วก็พอเราอยู่มัธยมก็วิทยาศาสตร์เนี่ยเราชอบละ
อืม
แล้วก็ พอเข้าไปเรียนสายวิทย์ต้องเรียนว่าแต่เรียนม.1 ม.2 แล้วสอบเทียบไม่ได้เรียนม.3 ก็
อ๋อเรียนม.1 ม.2
ค่ะ
สอบเทียบไม่ได้เรียนม .3 สอบเทียบม.3
ไม่ได้เรียนม .3 ค่ะ
ได้พาสไปเรียน
ม.4 ม .5
ม.4 โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไปเรียนม.4 ม.5 เลย
ค่ะค่ะ
และจริงเท็จแค่ไหนอาจารย์ตอนที่อาจารย์ม.5 แล้วสอบเข้าแพทย์ได้จริงเหรอ
ค่ะสอบเข้าแพทย์ค่ะ
ตอนม.5 เนี่ยนะ
ตอนม.5 ค่ะต้องบอกว่าโชคดีค่ะแต่มีเหมือน role model เป็นไอดอลก็คือพี่สาวก็เรียนอย่างเงี้ยค่ะม .1 ม.2
ฮะ ครับ
ไม่เรียนม.3 แล้วก็เรียนม.4 ม.5 แล้วก็สอบเข้าแพทย์ได้
โอ้โห
<laughs> เราจึงคิดว่าเป็นไปได้เนี่ยค่ะกำลังบอกว่าเอาชีวิตเรามาจากคนธรรมดาก็เป็นทำได้
หมายความว่าถ้าคุณไม่ว่าคุณไม่ต้องมาคิดว่าคุณเป็นพิสดารอะไรหรอกคนธรรมดาเนี่ยแหละทำได้
ใช่ค่ะ ทำได้ค่ะ
แต่อาจารย์ค่อนข้างมีแบบอย่างที่ดีนะ
ดีมากค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เพราะไม่ใช่เก่งอย่างเดียวเขาเป็นคนดีด้วย
โอ้
อันนี้สำคัญ
เห็นไหมพ่อแม่อาจารย์ก็ยอดเยี่ยมพี่สาวก็เป็นแบบอย่างให้เดินมาอาจารย์ก็เจอแต่อาจารย์สอบเข้าแพทย์ได้ควรจะเรียนแพทย์ทำไมไม่เรียนนะครับ
ค่ะ เพราะจริงๆแล้วอันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ตอนแรกเนี่ยพอได้แพทย์แล้วไปสอบทุนรัฐบาลไทยได้ทั้งสองทุนเนี่ยคำแรกเลยก็คือว่าจะเรียนแพทย์
ครับ อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีมากนะคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่คนอื่นก็คงจะโอ้โหกระโดดโลดเต้นดีใจว่าลูกสองคนเป็นหมอทั้งคู่แต่คุณพ่อคุณแม่ถามว่าแต่เลือกเรียนแพทย์เพราะอะไร
อืม อืม อ๋ออ๋อ
อยากจะไปเรียนเพราะอะไร
โอ้โห
เราก็บอกว่าเราอยากไปเรียนเพราะเราติดพี่สาว
อืมอืมอืม
แล้วแน่นอนละกระแสสังคมก็คือแพทย์ดีที่สุด
อืม
ไม่ต้องกังวลเลยว่าเดินไปตรงไหนก็เป็นอาชีพที่ทุกคนเคารพใช่ไหมคะ
อืม
แต่คุณพ่อแม่บอกว่าชีวิตเราเนี่ยเราต้องเลือกเองเลือกในสิ่งที่เรารัก
อืม
ก็เลยบอกว่าให้เราไปค้นดูซิว่าอีกสองทุนเนี้ยเรา มาจะมีอาชีพเป็นอะไร
อืม
วิศวะเคมีอาต่อยสมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้จัก
อืม
คือเราอะไม่รู้จักคนอื่นอาจจะรู้จักเราเด็กบ้านนอกเราก็ไม่รู้จักอะนะคะก็ช่วยทำกันบ้านทั้งครอบครัว
อืมอืมอืม อ๋อใช่ใช่ อืม
คุณพ่อก็ไปหาอาจารย์ที่ภาควิชาเคมีว่ามีใครจะรู้จักไหมว่าวิศวะเคมีเป็นอย่างไร
วิศวะเคมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
เขาบอกโอ้มีคนที่เขารู้จักจบปริญญาเอกมาจากต่างประเทศได้ทุนรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะไปเรียนวิศวะเคมีจบมาจากฝรั่งเศสแล้วขับรถ237กิโลจากนครสวรรค์เข้ามากรุงเทพ เพื่อไปสอบถามท่านอาจารย์ว่าวิศวะเคมีจบมาแล้วทำ จะเรียนอย่างไรก่อน
อ่า
แล้วจะต้องจบมาแล้วเป็นนักวิจัยเนี่ยเขาทำยังไง
อ่า
คำว่านักวิจัยอะค่ะอาต๋อยไม่มีใครรู้จักยิ่งสมัยก่อนนะฮะอาจจะไม่กี่ปีมาแล้วแต่
ไม่รู้จัก อ่า ใช่
<laughs> ขอกระชากอายุนิดนึง
พอกระชากหน่อยอ่า
หน่อยหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่คนรู้จักกันใช่ไหมคะเราก็ต้องศึกษาว่าเอ๊ะเราจะเลือกอาชีพแล้วนะตอนนี้อายุ16เนี่ย
อ่า เลือกในสิ่งที่รัก
ต้องเลือกปรากฏว่าเขาบอกว่าวิศวะเคมีที่อเมริกาเนี่ยจะเรียนทุกอย่างเลยฟิสิกส์เคมีชีวะเลข
อ่า
เราก็รู้สึกอุ๊ยตรงใจ เพราะว่าเราถ้าเกิดเรียนแพทย์เนี่ยคงต้องทิ้งฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์
อืม อืม
ตอนนั้นคิดว่าต้องเฉาแน่เพราะชอบด้วยนะคะ
อืมอืม
ชอบฟิสิกส์เคมีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเราก็ต้องถามต่อเพราะเรียนอย่างเดียวไม่ใช่ทางที่จบพอจบมาเราจะต้องมาทำอาชีพ
อืม
เราต้องถามว่านักวิจัยเนี่ยเขาทำอย่างไร
ใช่
เขาอาจารย์ก็ได้อธิบายว่าอ๋อวิจัยเนี่ยคือการสามารถจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจะคิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อตอบโจทย์ประเทศชาติ ค่ะ
ผมฟังคุณแล้วผมเข้าใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คุณไม่ได้ฉลาดเอง
ค่ะ
คุณฉลาดเพราะคุณฉลาดที่จะหาคนฉลาดมาบอกคุณด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะต้องยอมรับ
คุณฉลาดที่จะยอมรับและยอมเรียนรู้คุณไม่ได้ฉลาดตรงที่ว่าแค่คุณสอบเข้าไปได้แล้วมันจบกันคุณฉลาดที่ครอบครัวคุณทั้งครอบครัวร่วมกันฉลาด ยอมโง่ก่อนไปถามคนอื่น
ค่ะ
แล้วค่อยมาฉลาด
ค่ะ
โอ้โห เอ๊ะแล้วผมจะมีครอบครัวฉลาดฉลาดนี้ไหมเนี่ย
โอ้โห
เอาไม่ผมไม่ได้พูดเล่นท่านผู้ชมต้องนั่งนึกอยู่ในใจแน่นอนแล้วเราจะมีครอบครัวที่เราจะฉลาดฉลาดนี้ไหมเขาไม่ฉลาดไม่เป็นไรนะ เราต้องฉลาด ที่จะโง่ได้ที่จะยอมเป็นอย่างที่อาจารย์เป็น
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็เลือกในสิ่งที่รัก
ถูกต้อง
อาจารย์บอกเป้าหมายมันมีตั้ง4เป้าหมายเป้าหมายที่2คือ
ค่ะ เลือกในสิ่งที่รักแล้ว ประจักษ์ในเป้าหมาย
นี่ มันคืออะไรครับประจักษ์ในเป้าหมายพอฟังที่เขาบอกมาเมื่อกี้ทั้งหมดแล้ว
เมื่อ ค่ะคือเราต้องบอกว่าอ๋อพอเราเลือกแล้วว่าเราเลือกว่าเราชอบที่จะไปเรียนวิศวะเคมีทำงานกลับมาเป็นนักวิจัยเป้าหมายของเราก็คือ
อืม
จะต้องไปประสบความสำเร็จในการเรียนเพื่อจะเอาความรู้ความสามารถเรากลับมาพัฒนาประเทศชาติค่ะอันนี้คือการ
อืม อ่า อ่า
ประจักษ์ในเป้าหมาย
อ่า
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเป้าหมายในช่วงชีวิตของเราแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยเราจะต้องตั้งให้ถูกต้อง
อืม
บางอย่างเนี่ยถ้าเราเด็กๆเนี่ยแล้วเราตั้งเป้าหมายที่ยาวไกลเกินไปเนี่ย
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวค่ะ
โอ้ขอบใจมากอาจารย์
ค่ะ
ดีจังเลยผมชอบคือโกเอาสั้นๆตรงหน้า
ใช่
อย่าเอาโกยาว
ใช่ค่ะ
อย่าไปเอาเป้าหมายไกลขนาดนู้นตรงนี้ยังไม่ผ่านเลย
ใช่ค่ะ
บันไดขั้นที่1ยังไม่ทันขึ้นเลยไปพูดถึงบันไดขั้นที่377
แล้วมันจะมองเป้าหมายไม่ชัดเจน
มันไม่ได้มองไม่ชัดเจนอย่างเดียวนะอาจารย์ว่าไหมมันกลายเป็นจินตนาการความฝันและเพ้อฝันไปซะเลย
จริงค่ะบางคนมีเด็กๆเวลาต่ายไปบรรยายเนี่ยนะคะต่อยมาบอกว่าโอ้เพิ่งอายุประถมเนี่ยค่ะ
อืม
บอกว่าอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลก
โอ้โห
เราก็บอกว่าดีค่ะที่มีความฝันแต่อยากให้น้องเปิดใจด้วยเพราะบางอย่างเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดใจรับอย่างอื่นเราอาจจะมีศักยภาพที่จะทำอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้เปิดใจเราจะได้เลือกสิ่งที่เรารักและตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องไม่ปิดตาตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ เลือกในสิ่งที่รัก ประจักษ์ในเป้าหมาย
ค่ะ
ข้อต่อไปอาจารย์
ค้นหาแรงบันดาลใจ
นี่อันนี้สำคัญอะไรคือแรงบันดาลใจของอาจารย์ครับค้นหาแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ ค่ะแรงบันดาลใจเวลาพูดนี่ดูฟุ้งๆนะคะ
เออ
จับต้องยากจริงๆแล้วแรงบันดาลใจเนี่ยหาได้ทุกที่ถ้าเราเปิดตาหามัน
อืมอืม อ่ะ อืม
แรงบันดาลใจนี่ออกมาจากคนต้นแบบก็ได้เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบว่ามีพี่สาว
อืม ใช่
นี่เป็นแรงบันดาลใจว่าเขาเป็นคนเก่งและดี
ใช่ อ๋อหมายความว่าที่อาจารย์จะบอกว่าเอาจากในครอบครัวก็ได้
ใช่ค่ะคนเราสามารถมองรอบข้างได้เลย
ถ้าในครอบครัวไม่มีอ่ะ นี่ เอาให้เป็นนะเอาให้เป็นบางคนแค่พอในครอบครัวไม่มี
ค่ะ บอกว่าไม่มีต้นแบบละใช่
ท้อแท้หมดหวังไปซะแล้วไปเอาคนอื่นก็ได้
ได้ค่ะได้มากเลยตราบที่เราศรัทธาเขาจริงแล้วรู้ว่าเขามีคุณสมบัติอะไรที่เราศรัทธาเขาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะไม่ใช่ว่าเอาแค่โอ้โหที่แบบ
จริง อืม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 
world famous ชื่อแต่ไม่รู้เลยเขาทำอะไร
เออเออเออ
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะคะ
อืมอืมอืม
หรือแรงบันดาลใจเนี่ยเอามาจาก ความรักก็ได้ค่ะ
อืมอืม
แต่บอกว่าแต่ได้ดีมาทุกวันนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าแต่รักครอบครัวมาก
อืม
รักคุณพ่อคุณแม่มาก
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยตกก็ตั้งใจเรียนเนี่ยเพราะว่าอยากให้เขาภาคภูมิใจ
โอ้โห มันเป็นสิ่งดีมากเลยว่ะคุณได้อะไรมาแบบโทษนะ แบบบริสุทธิ์น่ะ คุณได้มาเพราะความรักคุณได้มาความเข้าใจจากที่คุณได้จากครอบครัวก็เพราะความรักอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ทุกอย่างมันดีหมดเลยเพราะนั้นมันค่อนข้างจะบวกนะมันโพสิทีฟหมดผมยังไม่เห็นมีตรงไหนที่มันเคยอะไรเดือดร้อนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อึดอัด กังวลยังไม่เจอเลย
ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็
อืม
เราทำเพื่อคนที่เรารัก
อืม
มันจะไม่อึดอัดค่ะ มันจะไม่อึดอัดมันจะเป็นอะไรที่สบายแล้ว
อืม
happy มีความสุข
ครับ
ค่ะ
เราค้นหาแรงบันดาลใจใครก็ได้จากคนในครอบครัวก็ได้หรือ
ความรักก็ได้ต้นแบบก็ได้
อ๋อความรักก็ได้เหรออ๋อดี
ค่ะ เราก็บางทีเราก็มีความรักนะคะต่อยเวลาเรียนน่ะ
เออเหรอโอ้ยจริงเหรอจริงเหรอ นี่เขามาบอกไว้อันหนึ่งอะผมนี่ส่วนตัวนะเขาบอกว่าคนมามีความรักในวัยเรียนสำหรับเขาเขาว่าดีนะเขาบอกช่วยคนพาเจริญจริงเหรอ
จริงค่ะ
จริงยังไงอ่ะ
จริงค่ะคืออย่างนี้บอกก่อนว่าเวลา วัยเรียนเนี่ยมันมีหลายช่วงนะอย่างช่วงมัธยมนี้ไม่เอาเลยเพราะว่ายังไม่มีวุฒิภาวะที่พร้อม
อ่า อ่า อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ
เรารู้เลยว่าความรักนี่อยู่ที่ใจ
อ๋อ
แต่เวลาเราเรียนเราใช้มันสมองถ้าเวลามันสมองของคุณยังวุฒิภาวะไม่พอที่จะมา
อ่า
control จิตใจได้อย่ามี
โอ้โห แม้เด็กๆชอบใจใหญ่นะ โอ้โหดีมากคุณต้องรู้จักซะก่อนว่าสมองคุณมีแค่ไหนควบคุมจิตใจได้จริงแล้วหรือยังแล้วค่อยมี
ค่ะตัวเอง ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรียนสักมหาวิทยาลัยสักปี2 ปี3อะไรอย่างเงี้ยพอไหวไหมอาจารย์
อ่า ใช่ แหมเหมือนสืบประวัติมาเลยนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อเหรออาจารย์ปี2ปี3เหรอ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
<laughs> อันนี้ดีใช่ไหม
ดีตรงที่เป็นกำลังใจให้กันและกันแต่อยู่ในขอบเขตเราเป็นคนไทยมีวัฒนธรรม
อืม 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 อืม
เราเป็นผู้หญิงรักนวลสงวนตัวเป็นสิ่งที่ดี
อืม โอ้โหเด็ดมาก
นะคะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น3ข้อที่ผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเลือกในสิ่งที่รักประจักษ์ในเป้าหมาย ค้นหาแรงบันดาลใจชอบทั้งหมดข้อที่4ครับอาจารย์
เมื่อเราค้นหาแรงบันดาลใจแล้วต้องกัดไว้ไม่ปล่อยมัน
กัดไว้ไม่ปล่อยมันหมายความว่าไงอาจารย์
คือหนทางที่จะไปสู่เป้าหมายอะค่ะ
อืม
มันบางทียากเย็น
อืม
มีอุปสรรค
อืม
ไม่ว่าอะไรก็ตามจงกัดไม่ปล่อย
อืม
จนถึงเราถึงเป้าหมายนั้นได้
อืม
แต่วิธีการกัดไม่ปล่อยมีหลายวิธีนะคะไม่ใช่ว่าทำวิธีนี้วิธีเดียวมันไม่สำเร็จสักทีก็ยังดื้อดึง
อืม อืม
ทำอยู่นั่นแหละมันไม่ได้อะค่ะ
อืม
เหมือนถ้าเราพยายามสื่อข้อความนี้เราพูดอย่างเดียวคนไม่เข้าใจพูดอย่างเดิมคนก็จะไม่เข้าใจต้องหาวิธีการใหม่ให้คนเข้าใจ
อืม รู้จักเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงต้องยอมรับว่าเรามี จุดบกพร่องตรงไหน
อืมอืมอืม
และเปลี่ยนแปลงมันการที่กัดไม่ปล่อยเนี่ยแต่คิดว่ามันเป็นคุณสมบัติที่ดีของคนนะคะบอกตรงๆว่าไม่ได้เป็นอัจฉริยะ
อืม อืม
แต่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วบอกได้เลยว่ามีความเพียรพยายามมากคำกัดไม่ปล่อยนี่แต่เอามาจากต้นแบบของไทยคนหนึ่งคือท่านศาสตราจารย์ดร.มรกตตันติเจริญ
อืม อืม
ซึ่งได้บอกไว้เลยท่านเป็นพูด
ท่านไปกัดใครเขาเหรอครับอ๋อไม่ใช่นะ
อะไรกัน ท่านนี่เป็นปรมาจารย์ของเรียกว่าหญิงแกร่งของกระบวนวงการวิทยาศาสตร์ไทยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ทำงานเยอะมากเราเห็นว่าโหขนาดอาจารย์ทำงานเยอะอย่างนี้ยังประสบความสำเร็จเลยเวลาคนไปสัมภาษณ์ท่านอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเคล็ดลับคือกัดไม่ปล่อย
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่แต่เริ่มทำงาน9 ปีกว่าแล้วนะคะปัจจุบันนี้ก็ยังเอาคำนั้นมาไว้ในใจและเมื่อเวลาเราจะล้มหรือเวลาเรากำลังท้อเราบอกว่าอาจารย์ทำงานหนักกว่าเราเยอะมากเลย แค่นี้เราต้องกัดไม่ปล่อย ค่ะ
โอ้โหคุณเนี่ยแสดงว่าคุณไม่หลุดจากหลักเกณฑ์คุณเลยรู้ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วคือค้นหาแรงบันดาลใจถ้าในเรื่องงานเรื่องนี้คุณก็เอาอาจารย์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือคุณมีตัวตั้งไว้เสมอ
ใช่ค่ะ
ว่าพร้อมว่าถ้าเกิดว่าอะไรผิดพลาดคุณก็กลับไปหาหลัก
ค่ะ
ไปหาหลักของคุณที่คุณวางไว้เองแสดงว่าคุณไม่ใช่คนหลักลอย
ใช่ ค่ะ ไม่ใช่
อันนี้สำคัญนะฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนหลักลอยคุณก็จะหาอะไรไม่เจอตอนมีปัญหาไอ้ตอนสุขๆไม่ต้องพูดหรอก
ใช่ โอ้เวลาวิกฤตจะพิสูจน์คน
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะถ้าคุณหลักไม่ลอยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณแบบเหนื่อยท้อคุณก็นึกถึงอาจารย์ท่านนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เรามีต้นแบบหลายๆต้นนะ
นี่ดีมากต้นแบบไม่ต้องมีต้นเดียวต้นแบบเรื่องนี้เป็นคนนี้ต้นแบบเรื่องนี้แต่มีหลักทุกอัน
ไม่จำเป็นค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์แต่ว่ามันจะมีคำพูดเสมอและที่คนพูดกันว่าคนเราอาจารย์พูดได้สิอาจารย์เป็นคนมีศักยภาพ คนเรามีศักยภาพไม่เท่ากัน แล้วมันจะช่วยได้จริงหรือ
ต่ายไม่เชื่อว่าคนเรามีศักยภาพไม่เท่ากัน
ท่านผู้ชมฟังส่วนนี้ดีๆนะฮะฟังดีๆทุกคนเรื่องศักยภาพเพราะท่านดูอยู่บางท่านกำลังเริ่มท้อแล้วเพราะศักยภาพท่านแย่หรือท่านคิดว่ามันแย่ลองฟังตรงนี้ครับ
ค่ะ สำหรับต่ายนะคะทุกคนเลยนะคะ มีศักยภาพอาจจะเป็นศักยภาพคนละชนิด ขอให้ทุกคนพยายามค้นหาศักยภาพหรือจุดแข็งของตัวเองและพัฒนาศักยภาพนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมต่ายพยายามบอกทุกคนว่า push the limit ก็คือพยายามค้นหาศักยภาพและเพิ่มพูนศักยภาพไปเมื่อคุณสามารถจะสร้างจุดแข็งของคุณได้แล้วไม่ว่าอะไรก็ตามในชีวิตจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ถ้าฟังภาษาธรรมดาธรรมดาอย่างที่ผมพูดที่ผมรู้จักก็คือว่าเกิดมาเป็นคนหนึ่งคนน่ะ ถ้าหาเจอตัวเองมีจุดแข็งตรงไหนอ่ะหาเถอะแล้วทำให้มีให้ได้
จริงๆค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้นะฮะคุณเกิดมาเป็นคนหนึ่งคนแล้วไม่มีจุดแข็งในตัวเลยแม้แต่อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะฮะแล้วมันยอมไม่ได้ถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
มันยอมไม่ได้คำว่ายอมไม่ได้นี่สำคัญต้องเกิดก่อน
ต้องเกิดก่อน
ต้องเกิดตรงนี้ให้ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์คำพูดอาจารย์อันหนึ่งผมชอบมากเลยที่จะสอนเด็กไปเรียนได้ดีมากๆอันนี้เป็นคำพูดที่เท่มาก
ค่ะ
แฟนนั้นมาแล้วก็ไป แต่ใบทรานสคริปชันนี้อยู่เราตลอดเวลา อะไรอะอาจารย์มัน
คือ
โดนอกหักหรือไงตอนนั้นที่เขียนนะถามจริงอยากรู้
ไม่ใช่เรา คือต้องบอกว่า <laughs> ไม่ใช่เราค่ะคุณต่อยคืออาต่อยต้องไต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเพื่อนเยอะนะคะ
เออ เออ เออ
เพื่อนก็จะมาปรึกษา
เออเออ
ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องรักเพื่อนกันนะฮะ
เออเออเออ
ก็จะมีเพื่อนบางคนที่เรียนเก่งเคยเรียนเก่งมาก
อืม
แล้วพอมีแฟน
เออ
แล้วแฟนดูแลไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
เออ
จะร้องห่มร้องไห้อกหักร้องห่มร้องไห้จากคะแนนที่ดีๆนี่ตกลงมา
เลิกกัน อ๋ออ๋อ อ๋อ
ตกลงมาเราก็เตือนสติว่า
อืม
โอ้แฟนมาไป แต่ใบทรานสคริปต์อยู่กับพี่เสมอนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
จึงอยากจะบอกน้องๆว่าถ้ามีแฟนแล้วไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น
อ่า
ทำให้เราตกต่ำลงอย่ามีซะดีกว่า
เออ อันนี้เป็นหลักสำคัญในการคิดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์นิศราเนี่ยไม่ได้สอนท่านแต่เรื่องเรียนหนังสืออย่างเดียวนะไอ้หลักทั้งหมดที่เอามาเนี่ยที่ว่า push the limit เก่งได้ไร้ขีดจำกัดมันสอนชีวิตด้วยนะบางคนไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้คำนี้ผมชอบแล้วก็ยังก็บอกกับเด็กหลายหลายหนหลายทีนะแต่บางทีถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจทีด้วยเหตุผลเนี้ยผมรู้แล้วว่าทำไมอาจารย์ฟังจากที่อาจารย์พูดนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีหลัก
ค่ะ
เขาก็เลยแบบว่า เศร้าอีกแล้ว
ค่ะ
เศร้าอีกแล้ว
อยากจะบอกด้วยน้องๆที่มีเพื่อนที่เศร้าหรืออะไรเงี้ยค่ะเราต้องช่วยกันเพราะทุกคนผ่านพ้นวิกฤตได้เพราะมีเขาเรียกว่า
อืม
support team
อืม
ก็คือคนที่เป็นแรงหนุนนะคะ
อืม
วันนี้เราช่วยให้เขาผ่านพ้นวิกฤตได้เชื่อไหมคะวันหนึ่งเมื่อคุณมีวิกฤตจะมีคนวิ่งเข้ามาช่วยเหลือคุณ
ใช่
เนี่ยค่ะ
นะถ้าภาษาทางพระก็บอกว่าถ้าคุณรู้จักให้วันหนึ่งคุณก็ได้รับตอบ
ใช่ มากกว่าที่เราเคยคาดหวังไว้ซะอีกนะคะ
ถูกต้องอาจารย์ครับมันมีอีกข้อหนึ่ง อาจารย์แต่งงานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
ปีกว่าแล้วจะ2 ปีแล้วค่ะ
จะ2 ปีอาจารย์เลือกคนมาเป็นคู่ชีวิตยังไงครับ
ทุกอย่างเริ่มมาจากเลือกในสิ่งที่รัก
ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหลุดจากสิ่งที่เธอใช้เป็นหลักของเธอท่านจะมองเลยนะถึงถามเดี๋ยวถ้าจะถามต่ออาจจะยาวนะแล้วรักเขายังไงอันนั้นผมไม่ได้ถามหนึ่งเลือกในสิ่งที่รัก
ใช่ค่ะ
ประจักษ์ในเป้าหมายไหมอาจารย์
เราอาจจะเป็นเป้าหมายของเขาเขามาจีบเรา
เอ้ย
ค่ะคือจริงๆเราต้องบอกว่านอกจากรักแล้วเนี่ยต้องมีเหตุมีผลด้วยเพราะความรักที่ไม่มีเหตุมีผลเนี่ย
อืม
จะอยู่กันไม่ได้นานเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ
อืมอืมอืม
คือเราเคยเวลาจะเราโตกันแล้วนะคะก็บอกว่าการความรักเช่นนี้เนี่ยจะรักกันทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องเท่ากันการที่บอกว่าเท่ากันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเงินทองต้องเท่ากัน
อืม อืม
การศึกษาต้องเท่ากันไม่ใช่แต่ต้องมีศีลมีธรรมเท่ากัน
อืม อืม
นะคะ
นี่พระพุทธเจ้าเลยอันนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลยว่าคนที่อยู่ด้วยกันมีความสุขได้มีศีลเสมอกัน
ค่ะ
แล้วก็จะมีความสุขแต่ที่ชอบมากที่อาจารย์บอกว่าการเลือกคู่ครองผิด
ค่ะ
การเลือกคู่ครองไม่ดีเหมือนกับอกตัญญูกับพ่อแม่
ค่ะ อ๋อใช่มาก
โอ้โหพูดได้ยังไงอ่ะมันไม่เกี่ยวกันตรงไหนเลย แต่ลองฟังคำอธิบายสุดยอดมากยังไงอาจารย์
คือ ต้องบอกงี้ค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวเราเนี่ยเลี้ยงเรามาอย่างทนุถนอมทนุถนอมนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เราลุยแต่ทนุถนอมในงานการ
รักเรา
รักเราเอาใจใส่เรานะคะให้เวลาเราเขาไม่ได้ให้เงินทองเรา
ดูแลเรา อืม อืม
แต่ เรียกง่ายว่าให้กำลังใจเราเสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นเรารักเขาเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะทำให้เขามีความสุขได้คือเรามีความสุข
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคู่ครองไม่ดีแล้วเราทุกข์เราเนี่ยสามารถจะ manage ความทุกข์ของเราได้แต่คุณพ่อคุณแม่เห็นน้ำตาเราหยดหนึ่งเนี่ยหัวใจเขาขาดแน่นอน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็ได้บอกกับแฟนไว้ว่าถ้าไม่สามารถจะอยู่กันได้อย่างความสุข
อ่า
แต่ถือว่าแต่อกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งแต่จะไม่ทำเหมือนกันนะคะถ้าแต่ไม่สามารถทำให้เขามีความสุขแต่ถือว่าแต่ทำร้ายคุณพ่อคุณแม่เขา
โอ้โห อ๋อ
ซึ่งแต่ก็จะไม่ทำ
โอ้โห สามีทำงานอะไรครับ
คุณสามีเป็นอาจารย์แพทย์ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านข้อเข่าเสื่อมนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระ
โอ้ โอ้อาจารย์ดีมากครับอันนี้ก็แก๊ก
ยังไม่ถึงวัยมั้งคะ
รอเดี๋ยว เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะหมอก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่ทานโทษสามีไม่หลงแย่เลยเหรอครับ
เราหลงสามีหรือเปล่าก็
โอ้โห ดูวิธีคิดวิธีพูดเด้เห็นไหมเพราะว่าตรงนี้สำคัญนะ เพราะว่าตรงนี้สำคัญมากถ้าเรามีหลักเราเข้าใจสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆมันจะไล่ตามมาหาเองนะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นกระบวนการไปเรื่อยๆเลยนะครับ เวลาคุยมันน้อยนะอาจารย์ไม่สามารถให้รายละเอียดทั้งหมดได้ถ้าเกิดว่าผมจะถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้มันจะได้อะไรครับอาจารย์
ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ
ครับ
สิ่งที่ต่ายเขียนลงไปในนี้เนี่ยต่ายหวังไว้ว่าจะเป็นทั้งหลักเป็นทั้งวิธีการที่บอกว่าได้มาจากประสบการณ์จริงเราไม่มีทฤษฎีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่หวังว่าจะได้ประโยชน์กับผู้อ่านที่กำลังอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามที่ตั้งใจเพราะถามต่ายเองนะคะต่ายได้รับโอกาสมาเยอะมากไม่ว่าโอกาสที่มีครอบครัวที่ดีที่ support เราตลอด
อืม
โอกาสที่รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อต่างประเทศจากเด็กบ้านนอกไปเรียนต่อต่างประเทศโอกาสที่ได้ทำงานรับใช้ประเทศชาตินะคะโอกาสพวกนี้เนี่ยได้มาด้วยความโชคดีมากเพราะฉะนั้นอยากส่งประสบการณ์ที่จากโอกาสพวกนี้นะคะไปให้กับทุกคนที่อยากประสบความสำเร็จและต่ายก็ปรารถนาอย่างยิ่งว่า
ใช่ อืม
แม้กระทั่งคนเดียวที่ประสบความสำเร็จจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ต่ายก็ถือว่าต่ายได้ทำอะไรให้กับสู่สังคมบ้างนะคะก็จะได้นอนตายตาหลับเมื่อวันหนึ่งที่ต้องจากโลกนี้ไปค่ะ
และนั่นคือสิ่งที่วันนี้ผมได้เชิญเธอมาพูดท่านลองดูครับตัวท่านมีขีดจำกัดอะไรหรือเปล่าและท่านอยากจะกำจัดมันไปหรือเปล่าและท่านลองดูครับว่าท่านจะสามารถพัฒนาชีวิตตัวเองได้แค่ไหนอย่างไรวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับผู้หญิงคนนี้ครับดร.นิศราครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Tonight Show ขอมอบให้กับดร.นิศราการุณอุทัยศิรินะครับเจ้าของหนังสือ Push the Limit เก่งได้ไร้ขีดจำกัดเอาหาอ่านกันดูครับมันไม่มีของเสียอยู่ในนั้นเลยมันมีแต่ชีวิตประวัติจริงๆแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็การพัฒนาตัวเองจริงๆผมชอบทั้งหมดวันนี้นะฮะที่ผมชอบทั้งหมดจริงๆคือว่าคนเราเนี่ยเก่งได้ คุณไม่ต้องเป็น genius ครับ คุณก็เก่งได้ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นด้วยว่าคุณจะต้องสอบได้ที่หนึ่ง แล้วคุณจะเป็นคนเก่ง แล้วก็ไม่ได้จำเป็นด้วยว่าคุณจะต้องเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่วัย4 ขวบ
ไม่จำเป็น
ไม่ต้อง คุณเริ่มได้ทุกเมื่อเมื่อคุณรู้ เมื่อคุณเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ลองทำความเข้าใจดูสิครับ ท่านอาจจะมีโอกาสและมีอะไรใหม่ๆกับชีวิตตัวเองครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ ดร.นิศราครับ
ขอบคุณ